ห่อข้าวของใครของมันนะครับเราไปรวมกลุ่มกันเลย โอ้มีมาลาเงิน
ว่าสิโลนึงนึง
เออเอาตัวขาวๆเนี่ยนี่นี่เตียวไก่เจือกัน ตีกันไหน
ปังกว่า
วันนี้มาแจกสับยาก สังลมกาวอ่ะ นู่นเพิ่นเอามาเดี๋ยวนี้มาเบี่ยงนี่เพิ่นปุกกีดู น้ำสักเออ โอ้ผักกาดผักกาดผักกาดได้เมียผักกาดสุญญาเนี่ยเสียงว่ะ
ไม่รู้
กำไอที่เอากับกินของเออ อันนี้เฮียงเชียวดูผักโจเออ โอ้โห นี่กำลังทอผ้าพอดีเลยนี่ลูกสาวนะครับ ลูกสาวของ ลุงใส่ผักโจของเรานะครับ <laughs> ไม่ได้ประกาศ
งูเขาเกี่ยวเอางู
อ่าเลยที่ชวนน้องเมีย
นี่ก็ขายอ่ะ
อ่าลูไกลนะ ชื่อที่เอาที่ก็เลยกับจีนวันนั้น ถามอ่ะถามมึงอะไร
โจ้ก่อน
เออทางอินมันก็เกิดทางไอ้ที่กับเฮ็ดเจอมันใหญ่มากมันก็ปกเก่ามาขึ้นอะไร
มันทุกข์ก็แกคือ
มันคือเอาตัวน้อยกับเปลี่ยนเอาแทงนี่
มึงไก่
กันนะอีเมีย
เขาก่อนเลย
เนาะนี่นั่ง
เขามึงเขาคือ
มีสับจีกันไหนนี่
ความอยู่ขักไม่
กระถางไม่เบิ้ล เงียบตัวหนึ่งไอ้ที่เอากับตัวสีขาวขาวสีลำ นี่ครับ หมู่บ้านชาวแอน ธรรมชาติมากครับ นี่กำลังทอผ้าทอแผ่นเดี๋ยวก็ถ่ายตามที่แจกของเราต่อยรอบนึงนะครับเด็กน้อยเยอะมากครับ <coughs> อันนี้คือไอ้หนุ่มบ่าวแอนแอนนะครับ กำส่งเอากับเจ้าคนตั้งล้วงนี่แหละวะ กาตั้งนี่เออ คนตั้งคนตั้งกับมึงเงียนนะ คนตั้งนั่นนี่กาแต่กระท้ายอ่ะ เออกำส่งกับเจ้าบองนะ เอาละครับไม่รู้ว่ากินอะไรอย่างนั้น โอ้ ควบเลยควบเลย <laughs> กินอ้อยนะใช้พัน เอาชูหน่อยครับกินอ้อยครับมาบ <laughs> เอาชูลองชูลองชู
ใจตัวเสียแล้ว 那哪意思啊？
พระมิตรพระมิตรเมีย ได้เล่มเลยต่อไปมันอะไรมันลงคลีนี่ล่ะ
အော် ပတ်စဝပတ်စဝကရတယ်မ လား
ตุโรนี่ล่ะ พาสปอร์ตมันไม่ลงลง
ဒီဒီဒီ
ကျုပ်ကျွေးတယ်တဲ့တော့စားမယ်အထဲဝင်ပြောရမှာလေ
ရတယ်အဲ့အဲ့ပေါ်မှာမချွတ်ရရတယ်အိမ်ထဲဝင်ချွတ်လိုက်ရပြီလားဘလူနဲ့ရိုက်မလို့သုံးယောက်လား
အထက်မှာကျက်ဦးကျွေးတယ်ကျက်ဦးတော့စားအားရှိတယ်
သုံးယောက်သုံးယောက်ရိုက်လိုက်ရလေတယောက်ရိုက်
အေးခဏမရှိနိုင်သေးတယ်โอเคရတယ်ရတယ်
တက်တက်လာတနမီနှစ်ယောက်သုံးယောက်လေရိုက်မယ်
พร้อมหรือยัง โอเค ติดนิดตรง capture กำกำกำคณะคณะคณะ สามสองหนึ่งศูนย์ capture แล้วถ้าตะบงเราสวยงาบงก็ใหญ่ไหม
လာလာလာလေ
แต่ตอนอะไรยากเลย
အသက်ရှူတာတွေပါရက်ထားရတယ်အပုတ်စော်တွေလည်းမဆိုတော့
ဘေဘေဘေကင်မရာရင်ညံမလို့ iPhone อ่ะไม่
iPhone ပဲနှစ်ဆယ့်
ကလိုက်လေဒီနာ
ဒါ
โอเคสามสองหนึ่งศูนย์ เอามาไหม ยากล่ะ ติดนิดตรง capture ติดนิดตรง capture ขณะขณะนั้นแต่ไปคู่จันดีเลย
အဲနောက်တစ်ခုကြံသေးတယ်
ยายล่ะยายล่ะ สามสองหนึ่งศูนย์สามสองหนึ่งศูนย์ capture ติดนิดตรง
ကြံ
อ๋อนี่ทางอันนี้มันก็ถ้วยหมุนถ้วยหมุนหาขนาดนี้
ငါဖုန်းမရတယ်
สาม สองหนึ่งศูนย์ capture ติดนิดตรง capture capture โอ้เลยเต้นห้าได้ที่ได้ป่ะเฮ้ย
Thank you.
ถ้วยหมุนหาว่าปุล่าล่ะ นาทัตตะคุ
ဟုတ်လား Thank you.
ดูเลยเต้นห้าได้เลย
ဒီက ပူလာတယ်တဲ့တွေ့လားအဲလေ
มาน้อย
အော်မဟုတ်ဘူးဒီဒီမှာရိုက်ရင်ပိုလှတယ်
สายบิวเรื่องหลังนำๆอ่ะ
အော်စကြ
โอเค
แม่หมันแล้ว
ยาเวลาติดนิดตรง capture โอ้ตาบลูบิวพี่เดี๋ยวเราเลยเนี่ยเนาะ
မြန်မာ
slow motion
မျက်မှန်မပါရင်မရဘူး
ခဏနော်
เนี่ยมันต้องอยู่แล้วเราจะ
တော့ရိုက်လိုက်
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
နေအရင်ရိုက်မယ်
ตาบลูพวกเราทุ่มหมดนะโอเค
အော်သူမပေါ့ရတယ်တော့
สาม ติดนิดตรง capture ติดนิดตรง capture โอเคนาทะลงนาทะลงมาข้างหน้า พงนาลงเดี๋ยว เบอร์ดีเดียงสามสองหนึ่งศูนย์ capture ติดนิดตรง เอาเข้าไปเข้าไป โอเค สามสองหนึ่งศูนย์ capture
等一下，等一下，ဘာလို့မှမသိအိုင်တင်อ่ะ
หินลังไงกันนะ เอ๊ท่าแน่ท่าแน่โอเคโอเคเธอหมุนยาวล่ะ ตีนิดโต capture โอ้โห capture เข้ากันเข้ากันเข้า
အော် နောက်တရားရှိသေးလေ မင်းသမီးအဲလေးရ
อ๋อ
အကုန်ရရမှာဘူး
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้ละ โอเค พร้อมหรือยังครับหนึ่งสามสองศูนย์ capture ช่างพุงตีดนิดตรง อ๋อก็ได้ครับเคยหมุนอาจารย์ได้เลย <laughs> one two three capture โอ้โห สวยๆทางดีด้วยหนึ่งสองสาม โอเคปอดยังอ่ะ
တော်ပြီဒီနေ့နာပြီနာပြီ
เอาเลย เยอะ
ဟိုးတောင်ပေါ်ရှုခင်းနေပါလား
ปาเลยปาเลย
ပါနော်
ปาเลย
နောက်တပုံပဲရိုက်ပဲ
เดี๋ยวโทรศัพท์
တတိထောင်
พงพงพงไปเนี่ยเนี่ย ในคู่เสีย
ဖုန်းဆိုင်ပါ
อ๋อถอยหมุนถอยหมุนถอยหมุนนู่น เตี้ยวได้ล่ะเอาของลงล่ะ เตี้ยวได้สวยในในน้องสู้ต่อย <laughs> โง่โง่ยาวยาวยาวเลยเลยยาวไป
ဝေးအပြ
เปียวจ้าเลยไปเนาะ
အဲ့စတိုင်လေးပါလေးလေးနဲ့တင်ပေးလေ
ที่เป็นในแหละละสุยไอ้เป็นแหละโมโห โมโหที่ที่นอกจอถึงไม่แล้ว เอ้ยยาวไป
အာဒီဟာမရှိလို့လေ
เอ้ยเนี่ยนาที่บ้านในแหละเลย เกมลาเปล่าเอ้ยเอ้ยยาวไปยาวไปนั่นที่ สามสองหนึ่งศูนย์ capture view ยาวเลยยาวเลย เอาหน้าตาผมปีดนี่ตรง capture โอเค
ဒါတာတာဖဲ
น้อยเท่ละ <laughs>
ဒီ တော့ဒီလိုမျိုးဆိုပိုကောင်း
โอ้มึง อืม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  ยาวล่ะ สามสองหนึ่งศูนย์ capture ปีดนี่ตรง โอ้ล่าเลยล่าเลย
နော်စတိုင်နော်ဒီလိုမျိုးရောဒီလိုမျိုးရောရွေးလို့ရအောင်
ใช่เลย
တော့ပဲရိုက်ဒီလိုပဲရိုက်
อืออือ เฮ้ยเดี๋ยวมาปงมาเป็นยังไงดิ
ကင်မရာဘက်တိုင်ပတ်တယ်
มัวที่มาปงจี้เบี้ยแผ่นเรื่องเรื่อง
အာအေး အပေါ်မှာဘက်က
โอ้ยาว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 ใช่ครับ โอเค ตีดนิดตรง capture ตีดนิด ตรง สามสองหนึ่งศูนย์ capture
ဒီလိုဒီ လိုဒီဖက်ဒီဖက်
โอ้ แต่ให้สกินสารสาดติหรอ
ทางนี้นะวะ เข้าใจกันนะ
วิวตั้งหลังห่างเดียวมันเลยเสียงเขาดีนะเต้
ဒီတော့တော့ဘော
นี่เรามายืนอยู่ที่ไหนเนี่ยคล้ายๆเป็นลูกสวรรค์เลยครับ
อืม
မလေးတီတော့မအသက်တော့မရှိဘူး
มาเผียวได้เปียวได้ปอกกันได้มัวเนอะ
တမမီအဲ့တော့ခံလိုက်တော့ဟိုဟာတက်ကြိုင်တော့ဟိုရနေတော့
อันนี้คนที่กำลังจะมา
အဲ့နာကြောက်
<laughs> มาร่วมทำบุญ
ကင်မရာ ဒီ
เราก็จะแจกของนะครับผม
လာ
เป็นไงอร่อยไหมครับ กัดไปแล้วคือ
ထိုင်လိုက်ထိုင်လိုက်
<laughs> วันนี้ไม่ได้แปลงพันธุ์นะใช้อ้อยแปลงพันธุ์ดีกว่านี่ <laughs> ต่อเล่นนะครับเดี๋ยว
နည်းနည်းဒီဖက်ဒီဖက်ဒီဖက်နည်းနည်းပြလိုက်လေ
ในในเศร้าในในเศร้าในบุราเอ อืม
နော် तू က तू ကပြုံးရင်ပိုလာတာတမမြ
ยาวี เอาละครับเราเข้าเข้าชมในหมู่บ้านก่อนนะครับแต่ถ้าเข้าไปต้องถอดรองเท้าตรงนี้นะ อันนี้ค่าเขาทำนะปึ้ง เขาก็แจกไข่ข้างบนนะ
เอาในผู้สังเกตในก็มาอย่าเบอร์
เสียงว่าเสียงว่าเสียงว่า
เออ
ไข่อะไข่เสียงว่าอะไรกัน เอาปอกลังเก่าเอาปอกลังเก่าเอาปอกเก่าตั้งนะ
ตั้งใหม่ได้เลย
ตั้งไหมลงร้อยนะลงร้อยเอาเขาอย่างเงี้ยน่ะ
ตั้งใหม่ในตั้งจันน่ะ มอมมอมน้ำไม่ไม่
อืม แกมาตั้งตั้งกลางวะ
กับเอ็นเฮาเนี่ยดี
สองหัวได้กุ้นแตกกับกินดีนะ
แล้วก็เอาเขากินไข่กินเอากำเอาใจควายโคเนาะ
อืม
กำไรกินเอากันกินเอากัน เอากินเอากันยิ้มฮ้อน กินเอาว่าเอาเขาใจกัน เสียไป
เราส่งมาได้ส่งมาได้ขึ้นหวยงอไข่เอา
กำเอาเยอะเดียวเขาหลงกิน
ยินดีค่ะ thank you thank you โอ้นี่ไข่ธรรมชาตินะเนี่ยไข่ไข่แอ่นนะไข่ของเราห้ามแตกเลย <laughs> เป็นไงครับอร่อยไหม นี่ครับไข่ไข่ฮับปล่อยนะเนี่ยไข่ธรรมชาตินะ
สุดยอด
สุดยอดเลย การเดินทางสำหรับทริปนี้ไม่ผิดหวังนะ
เนาะ
โอ้
อิงจีเลยชุดไรปีดุมเยอะเลย ปลาละ
ข้างในก็มีไฟนะอันนี้คือเป็นบ้านผู้ใหญ่นะ
ซื้อมีสังเกตก็จะ ล่านะ
กำมีแห้งหมดนะกินไข่แล้ว ร้อยเนี่ยมันขาเคีย
ขนาดอ่ากำไรพวกไปกินยาเขาโหลซ่าใจกันหัวเราไปก็เนาะ
โอเคจัดไปนะข้างในจะมืดนิดหน่อยนะครับผมเราไปกินไข่ข้างนอกก่อนเท่านั้น นี่ก็ถึงเวลาที่สาวๆกำลังจะแจก ของที่หลายๆท่านที่นำ ถวายมานะครับเราก็วันนี้ก็จะแจกให้ชาวแอนที่อยู่ไกลจากเชียงตุงมากเลย มามาตัวมามาในใหญ่ไหมเนาะ
ไปหานับตีนับกบ
อย่าตัวเขียวเดี๋ยวมันซื้อมากอ่ะเฮียเดี๋ยวเปิดใจอย่าตัวเขียวอ่ะนี่
อ๋อสับยาแต่ยาวเรา
ลาวห้องลาวแหละลาวลาว มาจากซับเปีย
ลาลาลาแล้วลงมา
ลาวลาวอ้อยเอาไว้กำก็กินกันเลยเนาะ
เราจะมีเทเม ก็กินข้าว
เอ้ยใจเขาเถียวมากกันแน่
ဘာထည့်မလဲ
เฮ้ยเหมือนลองเหมือนลองซ่อมเอาธงมันเขาก้องอ่ะ จอด
ผมเอาเขาเหลือเอาเนี่ย เขาเหลือ
นะครับผมเป็นคนที่เก็บภาพเขาเดือดถือป้ายได้ไว้ปันเงี้ยก็ไว้รุ่นเท่านั้น
အဲ့ဆိုဆလောင်းနဲ့ခုနဲ့ပါမယ်မမတယောက်ကို
เอาแจกกันเชียร์กว่างให้แล้วก็หมอมือขึ้นนะกะ
เอาอ่ะก็เอาแล้วนะ
เออ <laughs> เอาตัวโปกาผู้เป็นยา <laughs> มาแล้วครับเข้าแถวมาแล้ว
อ่ะกูเรา
那开始要了，
มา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 
เหล็กเยอะมากเลย
แล้วแม่เลย
เราต้องเปลี่ยนสูตรด้วยนะ
ยาประมาณเลย
มาดิว
เอ็ดมาเป็นนี่แหละมาก็ตีโลไปพูดไล่แต่
อังเดียวอ่ะต้องจะเปลี่ยนยังไง
สแกงว่ะสแกงผมจะ
ไปดู
ไอ้ไอ้นี่มันเรามุ่งมาเปล่า
มาเปล่ามาเปล่าโยตาโซตาอยู่ก็เขาใช้มาม่าย่าปานในสูแปดห่ออ่ะ
เพื่อนหนึ่งแปดห่ออ่ะ
อ๋อเฮอหนึ่งแปดห่อ มาไปเอ๊ะบัวเที่ยวกงปีอ๋อ
ใจนู่นมาแล้วดิล่ะไปเอาเยี่ยวนู่น มามามา
เขาจะมาม่าแปดห่อใส่กันเลย เป็นเป็นเนื้อแท้
วิดีโอเยอะ
เขาจะมาม่าเป็นห่อใส่กับเป็นห่อแล้วเขาที่บ้านก็กาวก็ใส่เขาจะมาม่าแปดห่อก็กากาก็ 你的看到当忙之后嘞，里面啦，เขาจะมาม่าชิเข้าเขาจะมาม่าชิเข้าเนาะ
โอเคเราแจกก่อนนะตอนนี้ก็ลองถ่ายคลิปให้สาวๆกัน เอาละครับคล้ายๆกับตักบาตรเลย เอาหนึ่ง มาม่าแปดอันเก้แทงกันกัน เอา
လာမယ်အိတ်လာမယ်
เอกมาได้แล้ว
အိတ်လာမယ်
အဲ့ခွင့်ကြီးလိုက်သူသူကဟဲ့ရင်ဆုံးသွားမယ်ခဏအဲ့ဒါ
ဟေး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 
สปินเชเชนี่หัวแชมพู <laughs> จริงอ่ะ
ဟေးဟေးဟေး
เท่เลยเท่เลยแปดแปดหก
လှုပ်ဆိုတာလှုပ်ရတယ်ပဲဆိုတာများတယ်စိတ်ဆိုတာပျော်ရတယ်
เป็นไงเป็นไงสนุกมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ร่วมทำบุญวันนี้นะครับก็เดินทางการเดินทางวันนี้ยังไม่จบสิ้นนะครับผม
ရိုက်နေတယ်ဟိုမှာတို့ တီ ဗီ ရိုက်နေ
อันนี้คืออะไรครับ แชมพู มาม่ามาม่ามาม่าปลาแห้งหอมหอม เงชอบ <laughs> ซิซินิงพาวเตอร์
นี่ฟังนะ
พาวเตอร์ เกลือโอไอติน
စပြာ
ซับยาโชโมงชอบแชมพูของโชยี
အဲ့ကဟိုဘက်မှာ
ผมมาเยาอะไรเอกอะ บีบีส่งอะไร <laughs> แล้วผู้ชายเราตักบาตรนะผู้สาวเป็นคน ใส่บาตรเลย
လေးရှစ်
กำสั่งวันนี้จะมีตกสังเกต
มันมัน ทำแบบบินตก ถงถงถงเอามาเลยถง
ใช่สิมากเหลือเกินนะครับ
ตั้งนี้ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กี่เวลาชิดเอกโอเค เอาละครับ นี่หลังคาประมาณ เอ้ยสิเป็นไปแล้วอ่ะเป็นลิเช่ ชิเซ่โอ้แปดสิบนะ เยอะมากนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยจะมันมีต้องมีหลังว่าประมาณแปดสิบ อันนี้คือ ห้าร้อยจัดโอ้โหนะต้องห้าร้อยจัดนะครับถูกมากเลย
လက်မလဲတော့လက်မလဲရှင်ဝါရမ်းရောင်းကောင်းတယ်ဟဲ့ရှင်ဝါ
เอาเอาชูหน่อยเอามายุบจุบขึ้นมาพองตีนี่ตรง ตีนี่ตรง
ရှင်ဝါရမ်းရောင်းကောင်းနေပြီနော်တနေ့ဟောရောင်းကောင်းလားအားလုံးရောင်းကောင်းတယ်
ก็เราจะแจก หลังคาละประมาณหนึ่งถุงนะครับนี่เป็นมีประมาณแปดสิบหลังคานะครับแค่หมู่บ้านบ้านเดียวนะหมู่บ้านบ้านหนอง ที่นี่ไกลจากเมืองเชียงตุงมากครับพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับท่านผู้ชม
ညီမလေးစကောမမ
<laughs> <laughs> สิก็สิกสิกสิก สิกตั้งค้างอะไรแล้วสิกชดนะ ปั๊บ เฮ้อ <laughs> เจ็บมือ ผมเสียงว่า
ညီမလေး
สิกปังค้าง
အေး မောင်ရမှုရှင်းပြသွားပြီလေ
แม่ ใจเหรอ
อืมถอกที่แล้วมันง่าย เหนื่อยมากครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ผ่าไล่ไล่ผ่าไล่ไล่
แต่ว่าไม่เหนื่อยนะครับมีความสุขมากครับการได้มาร่วมทำบุญสำหรับวันนี้นะ ร่วมจิตร่วมใจอ๋อเราเปลี่ยนอีกแล้ว
ผ่าไล่ไล่ผ่าไล่ไล่
งง
မမ လေး
<laughs>
လေး ရှစ် မမခေါ်ဆက် အမိုက် ဆုံးပဲ
โอ้โหมาม่าข้าวซอย เขาเรียกว่ามาม่านะ ภาษาพม่ามาม่าคือพี่สาวนะครับ
ว่า
มันสักแกวะ
ซาโหเนออย่าไปกินเนอนี่เป็นอันซาโหเนอ
လေး
อันนี้กินมาไล่เนอซาขนโหอาบน้ำเนอ
မမ ပါမမလို့ဖြစ်ပါမမလာညီမလေးပေါ့
<laughs>
အော်သူတို့ခဏနေပစ္စည်းတစ်ခုချင်းစီ
อ๋อนะครับก็รอให้ชาวบ้านมาเอาของกันนะครับ อ๋อนะครับท่านผู้ชมได้เห็นที่กลุ่มไทยยุทธเชียงตุงมาร่วมทำบุญวันนี้นะครับใครที่สนใจอยากมาช่วยต่อก็ จัดได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะผมจะไม่ถ่ายตอนที่แจกของเด็กๆก็ผมจะถ่ายรูปไปเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ Eastern Shan Youth วันนี้มากๆครับที่นำผมมาถึงหมู่บ้านนี้อีกครั้งนะครับก็คิดถึงเชียงตุงเป็นสภาพนะครับ อันนี้คืออยู่จากเมืองเชียงตุงไกลมากครับขับรถมอเตอร์ไซค์ประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับผ่านภูเขาล้มกี่ครั้งไม่รู้นะครับก็ติดตามชมคลิปของสปาได้เลยนะครับผม โอเคไม่สูงค่าเดี๋ยวค่อยถ่ายต่ออีกรอบหนึ่ง